สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาเที่ยว harry potter studio Tokyo นะครับ ก็ จะต้องนั่งรถไฟออกมานอกเมืองสักนิดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วถ้าไม่อยากเสียเงิน ค่าสถานีเพิ่มเนี่ยมันสามารถไปลงสถานีอีกสายหนึ่งใกล้ๆได้นะครับ แล้วก็เดินมา แต่ว่า ผมไม่ทราบเหมือนกันตอนแรกก็เลยมาลงสถานีนี้แหละนะครับ ก็เสียเงิน ค่าตั๋วเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ จากตั๋ว รายวันที่ผมมีอยู่นะครับ สถานีเขาก็จะตกแต่งธีมคล้ายๆธีมแฮร์รี่พอตเตอร์นิดหน่อยนะฮะ ต้อนรับเรานะครับ ก็ หาอะไรทานมาก็ดีนะครับ เพราะว่ารอบๆสถานีเนี่ยมีร้านค้าไม่ได้เยอะมากนะครับ ตัวสตูดิโอก็จะตั้งอยู่ในสวนสาธารณะนะครับ เราก็เดินเข้ามาได้เลย แนะนำให้เผื่อเวลาเที่ยวไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ เพราะว่าตัวสตูดิโอมีขนาดใหญ่มากนะครับ ต้องใช้เวลาเดิน ในนั้นก็จะมี กิจกรรมให้เราเล่นได้นะครับ มีมุมให้ถ่ายรูปได้เยอะ ถ้าใครเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย น่าจะใช้เวลาอยู่ในนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ส่วนใครที่ไม่ได้เป็นแฟนจ๋านะครับ ก็อาจจะใช้เวลาเดินประมาณสัก 3 ชั่วโมง ก็ น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ตั๋วที่เข้าชมก็จะเป็นที่ผมซื้อก็จะเป็นตั๋วที่เขาระบุวันและเวลาไว้นะครับ แล้วก็ เข้ามาตามเวลานั้นคนจะได้ไม่เยอะมากนะครับ ในนี้ก็จะมีร้านขายของที่ระลึกแล้วก็โซนคาเฟ่ให้รับประทานอาหารได้นะครับ เผื่อใครยังไม่ได้ทานอะไรมาก็ทานที่นี่ได้ ราคาก็ น่าจะ ผมจำไม่ได้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะแพงกว่าข้างนอกนิดหน่อยนะฮะ ก็ ลองดูนะครับ
1時ぐらい。でも1週間そんな感じだったら、1時寝の7時起きだった。
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็จะให้เรามา รอเป็น รอบๆเป็นกลุ่มๆนะครับ เหมือน เครื่องเล่นตามสวนสนุกนั่นเลยนะครับ ก็ แล้วเราก็จะได้เข้าไปพร้อมๆกันนะครับ โดยเริ่มที่ โถง ของฮอกวอตส์ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ถึงตอนนี้เราก็เริ่มได้ เซนส์ว่า ข้างในมันต้องใหญ่มากๆแล้วนะครับ ไปครับ ไปพร้อมๆกันครับ
後ろの方も続いてまいります。皆さんどうぞ立ち止まらず一度お部屋の中に入っていただくようにお願いいたします。はい、皆さん、ここが大広間です。大広間はハリー・ポッターシリーズの中で最も古く最も大きいセットの一つなんです。スタジオには本人が実際に撮影する5年以上に設置されていたセットが使われています。この一方では当時このセットを作ったスタッフが完璧な一つ目を作り上げてくれました。この大広間では写真撮影が可能です。後ほど声をかけますので、どうぞ自由にご覧ください。それでは中央の暖炉の前にお集まりください。はい、ありがとうございます。どうでしょう、このように大広間の中見渡してみると、映画の中では分からなかった細かい部分が見えてきますよね。で、例えば壁に描かれている絵、あれは壁画を担当したスタッフが一点一点描いたものなんです。
ใหญ่ มาก ใหญ่
その逆に映画の中にはあったけど、ここにはないものがあります。なんだかわかる方いらっしゃいますか？
ใหญ่กว่าที่คิดจริงครับ ก็ ท้องฟ้าข้างนอกก็เหมือนจะเปลี่ยนด้วยนะครับ
上の方を見てる方が多いですね。そうなんです。正解は天井です。大広間の天井は魔法の天井という設定です。
ความรู้สึกในตอนนั้นก็คือ
空や雲、星空をその都度天井に描くことができません。で、そこでコンピューターグラフィックスという現代の魔法を使うことにしました。
มันใหญ่มากนะฮะใหญ่กว่าที่คิด ไม่แปลกใจเลยที่ เขาบอกว่าต้องใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงในการเดินชมนะครับ
で、天井は実物ではありませんが、この床
แต่ก็ยัง
は正真正銘の本物です。
ห่วงอยู่ว่า เราจะต้องแบบ
この床に敷き詰められているのは
ถูกบังคับเดินไปเรื่อยๆเร็วแค่ไหนนะครับ
という
ซึ่ง พอได้เดินแล้วเนี่ยจริงๆไม่ต้องรีบร้อนเลยนะครับ มีเวลาให้ถ่ายรูปเหลือเฟือ นะครับ จนกว่ากลุ่มถัดไปจะเข้ามา ซึ่งเขาก็จะ กั้นแค่ตรงเนี้ยแหละครับ ตรงโถงเนี่ยแหละครับ เพราะว่าคนมักจะถ่ายรูปกันเยอะนะครับ เพราะข้างในก็ จะไม่ค่อยละ เอาจริงๆผม ไม่ได้ดูรีวิวมาก่อนนะครับก็คิดว่า น่าจะมีโถงอันนี้นะครับแล้วก็มีอะไรให้เราดูนิดหน่อยเสร็จแล้วก็ไป เป็นตรอกแล้วก็อาเล่นะครับ แต่จริงๆแล้วมีอะไรให้ดูเยอะมากนะฮะ อันนี้ผมก็ถ่ายมาให้ดูว่าจริงๆแล้วมันเป็นฉากที่เซตไว้นะ แล้วนอกหน้าต่างเนี่ย มันก็จะมี สภาพอากาศที่เปลี่ยนไปตาม ข้างนอกนะครับซึ่งวันนั้น ฝนตกครึมๆนะครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็นให้เราดู พวกการดีไซน์ฉากนะครับรวมไปถึง บันไดที่สามารถเลื่อน ไปมาได้นะครับซึ่งเขาสร้างบันไดนี้ขึ้นมาจริงๆในการถ่าย ภาพยนตร์นะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีกิจกรรมให้เราร่วมสนุกได้เป็นระยะนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นให้เราต่อคิวเหมือนเป็นผู้ชม กีฬาควิดดิชนะครับแล้วก็จะถ่ายเป็น green screen แล้วให้เราเชียร์นะครับก็สนุกดีครับ
Don't worry, Harry, we'll explain everything when we get back to headquarters.
Costumes are all about helping to clarify the story being told. You can see this concept in action in the costumes designed by Jany Temime to my upper right. You can see the desperation in Sirius Black's clothes. They have an aged and distressed look that conveys that instantly. Alongside his costume, you might recognize Nymphadora Tonks. Jany's use of heavy industrial materials alongside sturdy military footwear show her character's grounded in strength.
Don't call me Nymphadora.
Two very different characters from the Harry Potter film series are Luna Lovegood and Hermione Granger. Nothing reveals that difference more than their choice of party dress. Hermione's Yule Ball dress is as multi-layered as her own jewels. The use of two fabrics in this ombre rose dress, one
โซนป่าต้องห้ามเนี่ยก็มืดอยู่นะครับ ใครที่ กลัวความมืดกลัวแมงมุมผมก็แนะนำให้รีบๆเดินผ่านไปเลยครับ
誰だ？ハグリッド、お前なのか。ハグリッドは一度もこの窪地に人をよこしたことはない。
ตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ ก็แวะพักมีคาเฟ่มี ที่พักให้นะครับ ตอนที่ผมไปเนี่ยก็คือฝนตกนะครับ ก็ ใช้เวลา รอฝนซานิดนึงถึงจะได้ไปถ่ายรูปข้างนอกนะครับ ในนี้เราก็สามารถถ่ายรูป ในรถไฟฮอกวอตส์ได้นะครับ ก็เดินไปต่อคิว ก็ค่อยๆเดิน ไปถ่ายได้นะครับ หรือจะถ่ายตรงชานชาลา 9 เศษ 3 ส่วน 4 ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมก็ลืมบอกไปว่าจริงๆมันจะมีจุดให้เราร่วมสนุกถ่ายรูปได้นะครับ เรา สแกน QR code ดาวน์โหลดแอปเข้ามาแล้วก็ สแกนก่อนเข้าไปเล่นกิจกรรมครับ อย่างอันนี้ก็เป็นกระทรวงเวทมนต์เขาจะมีให้เรา ทำท่าเหมือนว่าเราใช้ผงฟลูในการเดินทางนะครับ แต่ถ้าเราสแกน QR code ไว้เนี่ย มันก็จะบันทึกวิดีโอที่เรา แสดง กับฉาก ไว้ให้เราสามารถดาวน์โหลดไปดูได้นะครับภายใน 30 วัน ซึ่งผม ลืมดาวน์โหลดออกมานะครับก็เลยไม่มีภาพพวกนี้แต่ว่า ผมก็ได้ต่อคิวเล่นเกือบทุกอันนะครับยกเว้นอันที่เป็น ขี่ ไม้กวาดกายสิทธิ์นะครับอันนั้นคนเยอะมากนะครับคนญี่ปุ่น ต่อคิวกันแบบ เยอะสุดๆนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับรอไม่ไหวนะครับก็เลยไป หลังจากที่เดินมาจนจะครบแล้วนะครับก็ต้องยอม ทางผู้จัดเลยว่าเขายก เอา สตูดิโอ ฉากที่ใช้ในการถ่ายทำเนี่ยมา อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับหลายๆอันก็เป็นการเอามาจากอังกฤษเลย หรือหลายๆอย่างผมคิดว่าคงทำใหม่แหละเพราะว่าที่อังกฤษก็มีสตูดิโอแบบนี้เหมือนกันนะครับ ยังมีอีกหลายๆมุมนะฮะที่ผมไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมานะครับเพราะว่าอาจจะเดินชมเพลิน ใครที่มีโอกาสนะครับได้มาที่โตเกียวแล้วเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์และยังไม่เคย ไปเยี่ยมชมสตูดิโอถ่ายทำเนี่ยครับ แนะนำให้มาจริงๆนะครับ ได้ ความสนุกเหมือน ไปเที่ยว Universal Studio Harry Potter เลยนะครับ หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า มันมีรายละเอียดเยอะมากครับมี detail อะไรให้ดูเยอะมากนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ